ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
จะมีกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันมุ่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
สวัสดีค่ะ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะคะ เราปักหมุดเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรี เมืองน่าเที่ยวที่ไม่ว่าใครต่อใครต่างก็บอกว่าที่นี่คือเมืองแห่งผลไม้ น้ำผึ้งนะคะ ขอเอาใจสายคาเฟ่ที่ไม่ใช่คาเฟ่ธรรมดานะคะ เพราะเราจะพาไปรู้จักกับคาเฟ่ผลไม้กันค่ะ ว้าว คาเฟ่ผลไม้พิกัดแรกของเราในวันนี้ ที่นี่เลย TreeHouseDurianCafé ค่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับที่นี่จะมาเปิดประสบการณ์การกินทุเรียนนะคะ แบบวาไรตี้ โอ้โห บอกเลยนะคะ เด็ดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไปกินทุเรียนแบบสดๆ แต่ไม่ใช่จากลูกนะคะ เด็ดยังไงตามมาเลย ไปเลยจ้า อืม หอมอบอวนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณกวาง
พี่น้ำผึ้ง
ค่ะ
ดีดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยที่พี่น้ำผึ้งมาเที่ยวที่ร้าน Tree House ทุเรียนคาเฟ่ค่ะ
จะบอกว่าดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็คุณกวางก็เป็นเจ้าของร้าน Tree House Durian Cafe นะคะ มาที่นี่นะคะ ยังไงก็คงจะต้องขอคำแนะนำละค่ะว่าทุเรียนมีให้กินตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมคะ จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็คือที่เมืองจันทร์ของเรานะคะ ก็จะมีทุเรียนเป็นฤดูทุเรียนนะคะ อยู่ที่ตั้งแต่เริ่มเดือนกุมภาค่ะ กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาจนถึงกรกฎาค่ะ จะเป็นหน้าทุเรียนของจันทร์แต่ถ้าหลังจากนี้ค่ะ ก็จะเป็นใช้ทุเรียนจากทั่วประเทศเลยค่ะ ที่แบบเป็นทุเรียนในฤดูของจังหวัดนั้นๆค่ะ
มาที่ TreeHouseDurianCafé เหมาะกับคนรักทุเรียนที่สุดค่ะ บรรยากาศของสถานที่โดยรอบกว้างขวางร่มรื่นมากๆ จะมาเที่ยวคนเดียวหรือว่ามากับเพื่อนๆ หรือมากันเป็นแบบครอบครัวก็ได้เลยนะคะ ไฮไลท์ของที่นี่คือใครชอบทานทุเรียน เขาก็มีให้ทานกัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่ต้องไปรอหน้าทุเรียนก็มากินที่นี่ได้เลยค่ะ แล้วทำยังไงให้เราได้กินแบบสามร้อยหกสิบห้าวัน จันทบุรีเนี่ยปลูกจนถึงเดือนกรกฎาคมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแบบเดือนต่อไปต่อไปต่อไปอะ
ค่ะก็ถ้าเป็นหลังจากหน้าทุเรียนจันทร์แล้วอะค่ะก็จะมีทุเรียนจากทั่วประเทศเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเอ่อทาง ภูเขาไฟค่ะหรือว่าจะเป็นทุเรียนที่เอ่อทางเชียงใหม่อะไรเงี้ยค่ะคือตอนนี้ในประเทศไทยอะค่ะปลูกทั่วประเทศเลยแล้วฤดูการออกอะค่ะก็จะไม่เหมือนกันค่ะก็จะเป็นอย่างช่วงเดือนกันยาตุลาค่ะจะเป็นของทางใต้ทางใต้กวางก็จะเลือกเฉพาะบางส่วนที่พื้นที่เพาะปลูกผลผลิตออกมาขายทุเรียนจันทร์ค่ะ
อืม พี่เชื่อมั่นว่านะคะว่าทุเรียนในแต่ละภูมิภาคของประเทศเนี่ยรสชาติมันก็อาจจะมีแตกต่างกันแน่ๆเลย
ค่ะ
ของที่เมืองจันทร์มีความพิเศษยังไงบ้าง
ค่ะทุเรียนจันทร์นะคะด้วยความที่ดินของเราค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะจะเป็น
ค่ะ
เอ่อเป็นทุเรียนสายแร่อัญมณีค่ะ
สายแร่อัญมณ
ใช่เพราะว่าในเมื่อก่อนนะคะจันทบุรีเนี่ยจะมีเหมืองพลอยจะมีเอ่ออัญมณีต่างๆที่ที่มาจากใต้ดินนะคะแล้วเราใช้ดินเนี้ยในการปลูกทุเรียนด้วยทำให้ผลผลิตของในในจันทบุรีเนี่ยค่ะมีผลผลิตที่ค่อนข้างดีเลยเอาผลไม้อะไรมาปลูกก็ค่อนข้างจะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ
ี อืมคือกินแล้วรวยแน่นอน
<laughs>
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อุ้ยทุกคน เมนูข้าวก็เป็นเมนูที่แบบมีทุเรียนมาทำด้วย Amazing มากๆเลย อืมอะไรเนี่ยยำทุเรียนกุ้งสด ข้าวกะเพราหมูทุเรียน ทุกคนน่ากินมากเลยเดี๋ยว จัดหน่อยคือหน้าตาในเนี้ยมันน่ากินมากๆเลยอันนี้พูดถึงความรู้สึกอ่ะมันเข้ากันได้ยังไง
ค่ะก็ที่ร้านนะคะจะใช้ทุเรียนนะคะที่เป็นทุเรียน ไม่สุกมากนะคะคือแก่แต่ยังไม่สุกเป็นกรอบๆนิดนึงอะค่ะมาผัดกับกะเพรานะคะกับหมูค่ะหรือว่ากุ้งหรือว่าไก่แล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นตัวยำนะคะก็จะให้
อืม
feel เหมือนแบบมันฝรั่งหรือเหมือนแครอทอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ
อืม
แต่ว่าเราใช้เป็นทุเรียนแทนค่ะก่อนที่จะไปทานอาหารกันนะคะเดี๋ยววันนี้กวางมีกิจกรรมสนุกๆให้พี่พึ่งได้ทำด้วยค่ะ
อืม
วันนี้จะมีเมนูข้าวเหนียวทุเรียน split ให้พี่พึ่งได้ลองทำด้วยค่ะ
อะไรนะ
ข้าวเหนียวทุเรียน split ค่ะ
เนื้อดิ
วันนี้นะคะก็กิจกรรมของเรานะคะจะเป็นเมนูข้าวเหนียวทุเรียนสปิดค่ะพี่น้ำผึ้ง
อื
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ม
ค่ะก่อนที่เราจะไปทานอาหารกันนะคะพี่น้ำผึ้งมีเมนูเครื่องดื่มอะไรที่อยากทานไหมคะวันนี้
ค่ะ อืม อ่ะ มาที่นี่แล้วมันก็ต้องเป็นแบบเครื่องดื่มที่มันต้องมีเอ่อ texture ของทุเรียนเข้าไปด้วยอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะที่ที่ร้านจะขายดีจะเป็นเมนูอ่อสมูทตี้ทุเรียนกาแฟทุเรียนชาเขียวทุเรียนประมาณนี้ค่ะหรือว่าช็อกโกแลตทุเรียนค่ะ
อ่ะ อ่ะ อื ม แล้วแบบว่าถ้าเผื่อเกิดพี่อยากจะขอลองทำเองแล้วก็เป็นเมนูที่ไม่มีอยู่ในนี้ได้ไหม
ได้เลยค่ะอยากทานเป็นเมนูอะไรดีคะ
ที่ ที่นี่มีชาไทยไหมคะ
มีค่ะ
ถ้างั้นพี่ขอทำเป็นชาไทยทุเรียนได้ไหมคะ
โอ้ได้เลยค่ะ
แล้วเผื่อว่าอาจจะเป็นหนึ่งในเมนูวันข้างหน้าของที่นี่ด้วย
ขออนุญาตไว้เลยได้ไหมคะพี่น้ำผึ้งว่าถ้าเกิดว่าทำออกมาแล้วอร่อยเนี่ยก็ขอบุกลงไปในเมนูที่ร้านเลยได้ไหมคะ
ได้ อืม นั่นน่ะสิจะอร่อยไหม ได้เวลากับการกินแล้วค่ะมา TreeHouseDurianCafé เมนูที่ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะในเรื่องของอาหารคาวนั่นก็คือกะเพราทุเรียนนะคะซึ่งเราอยากจะสั่งเป็นเนื้อหมูไก่ตามใจชอบได้เลยค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบได้กลิ่นทั้งกะเพราได้กลิ่นทั้งทุเรียน <laughs> ก็อร่อยดีนะคะมันก็แปลกดีค่ะแต่ว่าพอเวลาเราปกติแล้วเวลาเรากินกะเพราใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นรสชาติที่เขาแบบเออ มันจะเป็นรสชาติแบบเผ็ดๆเค็มๆใช่ไหมคะ นัวๆอะไรอย่างเงี้ยธรรมดา แต่อันนี้มันมีความหวานของทุเรียนเข้ามาด้วย แล้วก็ยังมียำทุเรียนกุ้งสดนะคะเขาเนี่ยได้เอาแบบว่าทุเรียนเนี่ยค่ะที่ยังไม่สุกแต่ว่า ต้องเป็นทุเรียนที่แก่นะคะแต่ยังไม่สุก มันก็จะมีความกรอบมีความหวานอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีกลิ่นออกมานิดๆอย่างเงี้ยค่ะอร่อยนะคะ ส่วนเมนูขนมหวานนะคะที่พลาดไม่ได้ก็นี่เลยค่ะบัวลอยเผือกทุเรียนมะพร้าวอ่อน รสชาติก็คือบัวลอย พอใส่ ทุเรียนเข้าไป มันก็อารมณ์แบบเหมือนกับ ทุเรียนน้ำกะทิที่มันมีบัวลอย แล้วก็มีหมอนทองสมูทตี้โทสต์ทุเรียนค่ะ มันกรอบมันมันมันหอมมันเย็นและอีกอันหนึ่งนะคะฝีมือพึ่งเองค่ะที่ทำมาก็คือข้าวเหนียวทุเรียนสปริตค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนแบบเจ้มจ้นมากเลย <laughs> อารมณ์ อืมอร่อยอ่ะ และชาไทยทุเรียนที่น้ำผึ้งทำค่ะอันนี้นะคะถือว่าเป็นเมนูใหม่ที่เขาจะบรรจุไว้ค่ะ พี่จะบอกกับน้องกวางนะคะว่าพี่รู้สึกฟินแล้วก็แบบว่า love มากๆกับทุเรียนที่นี่ค่ะ
ค่ะยังไงต้องเรียนเชิญพี่น้ำผึ้งมาอีกนะคะเพราะว่ายังมีอีกหลายเมนูเลยค่ะที่ยังไม่ได้ทานค่ะ
แน่นอนค่ะต้องมาแน่ๆนะคะแต่เอ๊ะถ้าเผื่อเกิดว่าเวลาพี่มาเนี่ยนะคะเปิดทุกวันปะคะเนี่ย
ค่ะเปิดทุกวันเลยค่ะถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะเปิด เก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะคะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะเปิด
อืม
แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
โอเครู้แหละจะมาเก็บให้หมดเลยห้าสิบเมนู <laughs> แล้วก็จะบอกกับคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าเผื่อมาเมืองจันทน์เนี่ยนะคะก็อย่าลืมนะคะมาที่ TreeHouseDurianCafé นะคะที่นี่นะคะเปรียบเสมือนกับ ห้องรับแขกของคนเมืองจันทน์เลยล่ะค่ะอืมวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องกวางนะคะที่แนะนำนะคะเมนูอร่อยๆให้กับพี่พึ่งเยอะแยะเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะขอบคุณนะคะ
เอาล่ะทุกคนคาเฟ่ผลไม้ยังไม่จบแค่ที่นี่นะคะอ่ะย่อยกันสักหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวพึ่งจะพาไปอีกคาเฟ่หนึ่งค่ะเป็นคาเฟ่ผลไม้เหมือนกันแต่จะเป็นยังไงนั้นต้องตามนะคะ ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี
ทุกคน <laughs> น้ำผึ้งนะคะตอนนี้นะคะเราย้ายมาอยู่กันที่ สวนอรุณบูรพาเจ้าของสวนค่ะคนนี้อะไรคะน้องอีฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออก็บอกว่าให้พี่มาเนี่ยนะคาเฟ่ผลไม้อีกที่หนึ่งก็คือที่นี่พี่เนี่ยนะมองไปมองมาเนี่ย
<laughs>
สามร้อยหกสิบองศาก็ยังเห็นเป็นสวนทุเรียนมันคาเฟ่ตรงไหนยังไง
มาถูกที่แล้วค่ะพี่น้ำผึ้งแต่ว่า อยากจะพาพี่น้ำผึ้งมาชมสวนทุเรียนก่อนที่จะไปถึงคาเฟ่ใช่เพราะว่าเราทำสวนทุเรียนมาก่อนที่จะเปิดคาเฟ่ใช่ค่ะ
อ๋อ อืม ส่วนใหญ่ทุเรียนที่ปลูกนี้พันธุ์อะไรคะ
หลักๆก็จะเป็นหมอนทองค่ะแต่ว่า
หมอนทอง
ตอนนี้ก็เริ่มปลูกพันธุ์อื่นมาให้ลูกค้าได้ได้ชมได้ชิมกันก็จะมีมีพวงมณีมีก้านยาวมีชะนีมีเอ่อกระดุมค่ะ
มีมีพันธุ์อะไร ทุเรียนจันทร์เนี่ยนะคะมันมีความเป็นเอกลักษณ์กว่าทุเรียนที่อื่นยังไงคะ
เอ่อ ถ้าดั้งเดิมเลยค่ะคือสมัยคุณปู่ก็ปู่ก็เคยทำพลอยคุณน้ำผึ้งเคยได้ยินไหมคะที่จันทร์ก็จะขึ้นชื่อเรื่องพลอยเรื่องอัญมณีอยู่ใช่ค่ะน่าจะเป็นที่ผืนดินมากกว่าที่ว่ามีแร่ธาตุอัญมณีเยอะอย่างเงี้ยค่ะทำให้ทุเรียนเนี่ยมีรสชาติอร่อย
อืม อืม อ่า
ค่ะ
แร่ธาตุสมบูรณ์อ่าก็เลยทำให้แบบเออเวลาปลูกผลไม้อะไรมันก็จะทำให้รสชาติของผลไม้นั้นอร่อยด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม เราว่ากินผลไม้ที่เมืองจันทร์แล้วเราจะรวย เพราะว่าดิน ใส่แร่ธาตุอัญมณี อ้าว ทุกคนถึงคาเฟ่แล้ว คาเฟ่อยู่นี่นี่เอง เราก็บอกว่า มาคาเฟ่ผลไม้มีแต่ผลไม้แต่คาเฟ่ไม่เห็น นี่ค่ะคาเฟ่อ้าวเข้าไปข้างในเลย
ถึงแล้วเชิญเลยค่ะ
มาดูในส่วนของคาเฟ่กันบ้างนะคะที่สวนอรุณบูรพาเขาเป็นคาเฟ่แบบโฮมเมด เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะที่สำคัญเนี่ยที่นี่มีเค้กเยอะมากค่ะเพราะเจ้าของเขาชื่นชอบการทำเค้กแถมไอเดียบรรเจิดนะคะคือนำเอาผลไม้นะคะตามฤดูกาลมาเป็นวัตถุดิบอีกด้วยค่ะผมจะบอกเลยนะคะว่าเขาไม่ห่วงวัตถุดิบเลยค่ะใส่เต็มแบบเยอะมากๆ โอ้โหน่าทานทุกอย่างเลยนะคะน้องอีฟ เดี๋ยว
พี่เพิ่งเล็งตัวไหนไว้คะ
คือมันเลงหลายอันค่ะ
<laughs>
มันเลงหลายอย่างเลยนะคะแต่ว่าน้องอีฟทำเองหมดทุกอย่างเลยเหรอคะ
ใช่เลยค่ะ
เหรอคะโอ้โห
มีตัวแนะนำพี่เพิ่งมีตัวแนะนำเอ่อเผื่อพี่เพิ่งเบื่อทุเรียนแล้วจะเป็นตัวนี้ค่ะมะปี๊ดเค้กมะปี๊ดค่ะ
อันไหนจ๊ะ อันไหนคะอันนี้เลยเหรอคะ
ที่มีรังผึ้งใช่ค่ะทำจากน้ำมะปี๊ดจะเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของที่จันทร์เลยค่ะ
ค่ะค่ะ นะคะ อันนี้คือน้องอีฟที่เลือกมาให้ว่าเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ signature
ใช่
นะคะรวมทั้งน้ำอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือน้ำ
มะยงชิดปั่น
อันนี้คือน้ำ
มะปี๊ดน้ำผึ้งโซดา
อืมใช่อร่อยอ่ะอันนี้ละ
สดชื่นค่ะเป็นเป็นแบบทานหน้าร้อน
อืม
อ่าขายดีมากเป็นเมนูที่ขายดีมากเลยค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเมนูที่ขายดีมีอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเค้กทุเรียนค่ะ
อันนี้เค้กทุเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้เอ่อ on top ด้วยเนื้อนวลทองจันทร์ค่ะ
มาแล้วก็อันนี้
ตัวนี้จะเป็นเค้กมะปี๊ดค่ะ
เค้กมะปี๊ดนะคะ
แล้วจะเปรี้ยวๆเหมือนเหมือนน้ำน้ำที่พี่น้ำผึ้งทานค่ะ
อืมโห น่าลองแล้วก็อันนี้ก็มะยงชิดค่ะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นใช่ค่ะหน้านี้คือมะยงชิดเยอะก็จะเป็นเค้กมะยงชิดค่ะ เป็นชีสพายค่ะ
อืม ไม่ใช่แค่ของหวานนะคะยังมีของคาวที่เป็น home cooking อย่างพิซซ่าแป้งสดนาโปลีสไตล์อิตาลีค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟแบบถาดต่อถาดเลยล่ะค่ะ
ชื่อว่าหน้าปีศาจก็จะมีพริกแห้งพริกดองก็คือให้รสเผ็ดรสเปรี้ยวตัดเลี่ยนค่ะ
อร่อยค่ะ ขนาดอิ่มๆนะคะ <laughs> คือจริงๆแล้วนะคะแบบอยากให้เรามาชิมมากกว่าเพราะว่าอธิบายจริงๆแล้วอ่ะมันมันอธิบายลำบากอ่ะต้องต้องมาชิมเพราะว่ามันนุ่มจริงๆค่ะ อืม พอมันเป็นซอสปุ๊บจิ้มอันนี้อย่างเดียวอยู่ อืม ก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะที่ทำให้พวกเราทุกคนนะคะมีความสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวแบบนี้ค่ะและคลิปในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะแต่อย่าลืมว่า สุขทุกวันที่จันทบุรีสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวเย้ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณ โรงแรมผึ้งหลวงริเวอร์ไซด์จันทบุรีโทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง สาม แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด